อืม
เยี่ยมเยี่ยม บางแสนเนี่ยพวกเรา
อะไรบ้าง หนึ่งสอง โอเคแล้วคุณแล้วผมกระโดดทำไมวะ <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป จุดกางเต็นท์ อีกจุดหนึ่งของจังหวัดตรังที่เพิ่งเปิดใหม่ รู้สึกว่าจะยังไม่ถึงปีนะ แต่ว่าเห็น ในโซเชียลเขาลงกันว่าบรรยากาศดี น่าไปตั้งแคมป์ทำอะไรกินกันเดี๋ยว ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะผมก็เดินทางมาสักพักแล้วจากบ้านแต่ว่าเส้นทางอ่ะมันก็จะมาเส้นทางเดียวกับน้ำตกโตนเตะน้ำตกโตนตกที่ผมเคยพาทุกคนไปเที่ยว เมื่อคลิปคลิปก่อนหน้านี้ มาทางเดียวกันเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่า ทางไปทางไหนบ้าง ไปขับรถก่อน ขับมาได้สักพักหนึ่ง ก็จะเห็นป้ายตรงไปก็คือไปน้ำตกตนเตะ ถ้าเลี้ยวขวาไปน้ำตกตนตก เราจะเลี้ยวขวาไปน้ำตกตนตกนะครับ ก็เห็นป้ายเล็กๆอยู่ป้ายหนึ่ง นี่แหละ สถานที่นี่แหละที่เราจะไปกางเต็นท์กัน ไปแคมปิ้งหาทำอะไรกินกันสักหน่อย พักสักคืนหนึ่ง นี่เขาเขียนไว้นี่ Backyard เห็นไหม ไปเข้าไปเลยครับผม ขับเข้ามา หน่อยเดียวไม่ถึงประมาณสองร้อยเมตรได้มั้ง ก็จะเห็น ตรงนี้ก็เป็นป่าปาล์มเห็นป้ายเล็กๆอยู่เหมือนกันเข้าไปเลยครับผม สถานที่ ดูร่มเย็นมากนะ อุ้ย เข้าผิดทางไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้าผิดทางถอยก่อน โอ้ทีแรกนึกว่าไม่มีรถ มีรถนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะ โอเคถึงแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขนของลงก่อนนะครับ
ยาว ยาว เดี๋ยวลง
กางเต็นท์เสร็จแล้วครับผม ไปกางเต็นท์เสร็จแล้วลงไปดูแม่ครัวมีอะไรกินมั้ง วันนี้เรามีอันนั้นกันล่าง ไก่อบ
มีอันนั้นนะมีซี่โครง
อ่านี่ถามพ่อครัวก่อน
มีซี่โครงมีซี่โครง
แต่ว่าผมอยากกินน้ำซุป
นี่นี่มาดูซี่โครงนี่
น้ำชุบเหรอ
ต้องย่างก่อน
นี่เหรอ โอ้โห
อ่า เอาใบตองมาแล้วเอาใบตองมาห่อ
นี่ไก่นี่ไก่
อ่า แล้วก็ ลาบ ลาบหมู ลาบ หมึก แล้วก็ลาบ
ไก่
ลาบลาบเนื้อ
เนื้อ
ลาบเนื้อ
แล้วก็นี่ลาบแล้ว
ลาบเลย
<laughs>
ไปไปลงเองได้
น้ำตรงนี้ไม่รู้น้ำมันไหลมาจากไอ้น้ำตกโตนตกหรือโตนเตะนะ ไม่รู้สงสัยมันมันน่าจะมาแบบ น่าจะมาสาย สองสายแล้วมาบรรจบกันนะ นี่เสร็จแล้ว วิวก็จะประมาณนี้ครับนี่จะมีพวกเต็นท์อันนี้เต็นท์ของเจ้าของพื้นที่เขา ไปเดี๋ยวไปดูว่า จัดแจงอะไรทำกินได้บ้าง ไปช่วยแม่ครัวก่อน
ลาบเนื้อด้วยไหมอะ ลาบเนื้อด้วย อ่า <laughs> ไม่มีพูดไหนเนี่ยนี่
ก็มาไงกินหมด
ร้อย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 
ฮะอ๋อ
ร้อยร้อยร้อย ความดันใช่ไหม แห้งแต่เดี๋ยวไม่พ้น ไม่ มันคือไม่ถึงตัวหมายถึงว่ามันไม่มันไม่ยิ่งยิ่งได้ไง ปลาได้เลยไง มัน วันนั้น
นี่ซี่โครงย่างซอสบาร์บีคิว โอ้โห เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จ อ่ะเอาเลย
พร้อม พร้อมแย่เลยนะ
แย่รู้เลย
โอ้ยแล้วเครื่องในอ่ะ
เครื่องในเดี๋ยวเราเข้าใส่ใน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 นี้เอา
ต้มเหรอ
ใช่
ทำปื้อแล้ววันนั้นลืม
เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปในใน
นี่นะ โอ้โหพี่เก้าอี้เดี๋ยวก็ล้างนะแต่นะ
ผมว่าอะไรผมกี้ผมจะบอกอยู่อย่าเพิ่งเอามาใส่
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างเอา
ค่อยล้าง ฟังกันนะ
วางเลย วางโลดวางโลดตรงกลางนะจ๊ะ โอเค ล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้มนะ
ครับ
เดี๋ยวมันโยกเยกจัง <laughs> โหเก้าอี้ผม
เก้าอี้
เก้าอี้ผมไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรเอา อันนั้นเอาไว้เอาไว้เอาไว้ที่หลัง
ใส่ไปไหมหรือว่าก็ใส่ตอนหลัง
เอาไว้เอาไว้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่ดีกว่าเพราะมันต้องเปิดดูอยู่แล้วล่ะ
ปี๊บกลุ่มใช่ไหม
ปี๊บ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 เลยลูกพี่
เมนูวันนี้ครับไก่อบปี๊บครับ
พอไหมวะตัวใหญ่จังอ่ะ
นี่หน้าตานะครับ
พอ
อ่า อืออืออือ
อ่าพอดีเลย ตัดยากนะพี่
ระวังมือนะ
อืม ไหนอะพี่มันตัดยาก
เสียวมือ
เนี่ยเนี่ยได้นะ เข้าช่องนี้เข้าช่องนี้โอ้โห
เอา
เอาระยะเอา
เลยเลย
เอาระยะเอารีวิวหน่อยนะยะ กดกดไอ้ไอ้ลุงเก
นี่กดลุยเหรอ
คดเลยคดเลยคด
เลยเออ
กดลุยเหรอพี่
เลย
กดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีจานไม่ซื้อกดเลยนี่นี่ซื้อมันนองเนาะ โอ้ยหมวยชิ้นใหญ่จังเลย
โอ้ย
โจกุล
เหนียวเหนียวไหม
เหนียว
เก้าแสนมากินลูกมา
อืม
ได้ไหม
ได้ได้เหรอ
มาลูกมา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 
เหนียวนิดนึงแต่ว่ารสชาติโอเค
ต้องต้มให้เปื่อยนี้หน่อยนะ
ต้องเปื่อยกว่านี้อ่ะตีน้อยเอา
เกลือสักหน่อย ไม่อยากครับ
ฮะ
ที่วงแกะ
อร่อยมากค่ะ
ซี่โครงซี่โครงหมู
นี่ของหมูอร่อยมาก
อร่อยไหมใครทำใคร
แสน
อร่อยมากค่ะ
ใครทำ
มาลูกมา มาเร็ว
แม่ทำแม่ทำ
อะไรบ้าง อร่อยมาก
ลืมชื่อเรียกชื่อผิด
โอเคเรียบร้อยครับนาฬิกา
มามา
อืม
เยี่ยมมาเยี่ยม ข้าวแสนเนี่ยลูกเอามาเร็วมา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 
นี่ครับ
อยากกินฟางเลยมากินก่อน
ได้ไหม
อืม
กินเจอแล้ว
เยี่ยมมาเนี่ยเยี่ยมมาเร็ว
เยี่ยมไปอาบน้ำซะแล้ว
อ่า ไม่เคยตักไปให้เลย
กระดูกกรอบปุ๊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 บ
อืมอร่อย วันนี้เนี่ยทอดเนื้อ
อืม ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวรอ รอนี่ ไก่ ไก่อบ ไก่อบปี๊บ อันนี้เรียกไก่ไก่อบเลยนะ
ไก่อบถัง
ฮะ
เอาแสนมาเก้าแสนลูกมา
ไก่อบ ก็เรียกที่เห็นที่ที่เขาทำกันอะวันก่อนที่ผมทำทำคลิปลงแล้วไม่เห็นเหรอ
ไก่อบปี๊บ
พออยู่ในที่หน่อยมันโผล่เลยเยอะนะหน่อยใจมัน
เดี๋ยวรอรอดูไก่อีกรอบ
เอามาเล่นมาลูกมา
นะ
มามาลูกมามา
นี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมง
มีชั่วโมงแล้วนะ
ประมาณนะครึ่งชั่วโมงนะ อ่ะเปิดดูสิครับ
เปิดนะ โอ้ครับแล้วพี่ แต่มันครับอ่ะ
อ๋อไหม้ยังเนี่ย
โอ้ข้างบนไม่ไหม้หรอกแต่ว่าได้ยังนี่
น่าจะได้แล้วมั้ง
ฮะ ใส่กากเท้าไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้นะ
ได้ยัง
สุกทั่วแล้ว
เดี๋ยววนวนดูก่อน ข้างข้างบนมันทำไมไหม้อ่ะ
มันติดอันนี้ติดปี๊บ มันเลยไหม
น่าจะสุกแล้วนะ
ครับ
อ๋อโอเคโห สุกไหม
ได้ไหมได้อยู่นะสุกกันแหละ
โอ้ยสุกสุกสุก
อืม
ดูฝั่งนี้ดีกว่า
อืม โอ้แมงมาพี่เอ้ยแต่ว่า
ไม่เป็นไร
สุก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 พอดีสุกสุก
สุกไหม โอ้ยสุกแล้ว
นี่ อือ เยิ้มเลยอ่ะ อืม อืมพอดีเลยพี่ ที่น้อยอ่ะ ทำไรอะลูก
สุกแล้วนะ
อืม
เฮ้ยฝนมาเหรอเนี่ย
ผลลงเม็ดนิดนิด
ถ้าฝนลงเม็ด
อืมเอาได้แล้วพี่
อ้าวโอเคตอนนี้ได้แล้วไก่แสดงว่าผ่านใช้ได้ เดี๋ยวยกโต๊ะเข้าในก่อนฝนมาแล้ว
อืมผลมาแล้ว
เมื่อกี้ไก่ สุกไปแล้วตอนนี้ย่างเนื้อต่อ โอ้วันนี้เมนูเพียบเลย รอก่อนเด็กจะเล่นน้ำไม่ขึ้นดี นี่บรรยากาศกลางคืนนะครับ พาเดินไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อืม พอเปิดไฟแล้วก็สวยดีเหมือนกัน นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวไปย่างหมูเอ้ยย่างเนื้อก่อนครับผม
อันนี้ยังยังเลย
อืม
ครับ
เดี๋ยวสักพักก่อน
เข้าไปด้วยค่ะ ผมหนักของอะไร ทำอะไร
เอาชิมเลยเอา
อืม
ชิมเลย
ดูตรงที่
มือเลยนะ
เออ
อืม
ครับอ่า อันนู้นอยู่ก็ดังอยู่
อืม
เขาหลังอยู่เหรอ
มัน
เราไปคุยกันแล้วเหรอ
อืม
เก้าอี้เอาเก้าอี้ก่อนเอาเก้าอี้ก่อน
มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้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 
กินนะกล้องแล้ว โอ้
ทางนี้มั่งทางนี้มั่ง
ตากล้องมั่งตากล้องมั่ง
แบบมีแบบมันมันติดหน่อยนะสุดยอดนะ
อืม
ไม่มีมันเลยเลยลอยนั่นแบบมันนึบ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 
อืม
อืมมีเนียมแร
หืมไหม
อืมอันนี้มันเยอะไปหน่อย
อืม เอายะสักชิ้นเอา
อันนี้ครับ เหลือถึงที่นี้ที่นี่ก็ได้นะ
อืมเอาตีสายนู้นนู้น
ที่นี่ได้ไหม
เอาข้าวใส่เอาลูกเอา อืม
อืม
เดี๋ยวรอรอสักชิ้นรอสักชิ้น
โอ้โหกินด้วย
ก็ลองชิมได้ไหมอ่ะ
เอา เอาลองกันลูกมวย ชิ้นเล็กๆเอามวยก็ได้
นึบนึบนึบ
อืม
อืม
เอามวยเล็กชิ้นเล็กๆก็ได้
อืม
อืมงั้นเลยเอาเลย ควบไปเลยลูก
เต็มปาก
เอา
เออ
เอา อืม อร่อยไหม อืม โอ้ทำหน้าด้วยโอ้มันเก่ง
ทำหน้าทำหน้า
โอ้มันเก่ง
อบโอ่งนะครับ
อบโอ่งอบปิ๊บ
อบปี๊บอบปี๊บ
อบปิ๊บ
โอ้โหมันเริ่มเริ่มปุ๊บก็ปิดปั๊บ
เริ่ม
อันนี้อันนี้อันนี้อ่าใช้เวลาทำประมาณ
เริ่มหลายแก้ว สี่ห้าที ได้ไหม
ประมาณเกือบชั่วโมงฮะ
ก็เกือบชั่วโมงนะ
ทานหมดไปสี่ถุงนะฮะถึงจะได้กินนะครับเนี่ย อันนี้หนังนะฮะหนังนี่เริ่มเริ่มเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับคนทำเลยฮะ
กรอบแล้วกรอบแล้ว
เหี่ยวมากเลย
เอาเอานะ
เอากินสักทีดิ
อืมเอา
แฮนเลย
มึงเสียบเองนะ
อันนี้อันนี้ต้องกินเลยใช่ไหม
เอาเลย เอาสองอันนี้
เราวีเราเดินไหม
ทำท่าจะเหนียวไหม
เหนียวแล้วนะ
กัดดิกัดดิ
เออก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ผมกลัวฟันหรือฟันปลอมหลุด
เนื้อเนื้อก่อนนี่สเต็ก
เรือเลยใช่ไหม
ฟันปลอมหลุดด้วย
เกี่ยวยากนะเราทำไม่กิน
อื
ไม่ปลาหรอก
อืม
จะตกตรงนี้ในป้าแม่
อืม
อืม
นักเล่น
จับเหลือ
อืม
ไก่เหนียวไหม
ไม่ก็ไหวทำได้
เหนียวไหมตีน้อย
ยังเลย
เพราะว่าลูกอย่างเงี้ย
ยัง
ได้ได้ได้อยู่
หน่อยจบเลยไป
ไม่เหนียวอ่ะ
มันเหนียวได้ที่แล้วก็อร่อย
ไม่ได้เลย
ยายกับเรา
ไป
นี่เลยเนี่ย
เนี่ยผมไกลกันน้องเอา
ได้ค่ะเดี๋ยว
อืม
อืม
เอาที่ลงให้น้องเก้า
หนังกรอบ
อืมหนังกรอบใช่ไหม
เอาเก้าเหรอ
แต่มันเริ่มเย็นแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเล่นเกมก่อน
ไป
ไม่บื้อไม่มีไก่จริงอยู่แล้ว
กินสักชิ้น
เออ
ช่วยเลย
มาไม่อยาก เองเดี๋ยวเมีย
อันนี้อันนี้เบตงเลยว่าไก่บ้าน
ไก่ อันนี้เมนูใหม่
ไก่บ้านเอ้ยไก่บ้าน
ไก่บ้านนะ ว่าแล้วเนื้อเนื้อมันจะหนุบหนุบ
อืม
ตีหน่อยกล้องชอบเลยนี่ เนื้อมันชอบเนื้อนี่
ได้
ได้สเต็กมันนี่มันชอบ
เนื้อหนึบๆดิ
กินไปกินเยอะไปกุ้งเยอะจะบอก
เนี่ย
หนังหนังมันจะเหนียวหนังแต่ไก่มันตัวใหญ่
ในหนังไอ้ตรงนั้นให้ผมนี่ ก็ ยกกันทั้งขาเลยเนี่ย ขึ้นขึ้นฝั่งกัน
ไม่ เมื่อกี้ฝนตกมาหน่อยนึง ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเนี่ยขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผม บอกให้อาบน้ำอาบในคลองเลย ไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนั่งคุยกับ เพื่อนๆอีกสักแป๊บนึง ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผมไปอาบน้ำดีกว่า Morning ครับผม โอ้ยเจ็ดเจ็ดโมงกว่าแล้ว แดดเริ่มมาแล้วอะแต่ว่าอากาศเช้าก็เย็นดีนะ เมื่อคืนก็นอนเย็นเลยเพราะว่านอนแบบข้างล่างเป็นพื้นแฉะไงฝนตก บางเต็นท์ก็น้ำเข้าเต็นท์เหมือนกัน <laughs> สนุกดี ได้บรรยากาศ ไปเดี๋ยวไปดูพักพวกก่อนกำลังนั่งกินกาแฟกันอยู่
ทำไมมันมีตัวอะไรมันกัดนะ
ยุงอะไร
เจ็บชิบเลยอ่ะ
เมื่อคืนก็นั่งคันอยู่ลืมยากันยุงมาเมื่อคืน
อืม ไม่เราแบ่งซื้อที่นี่ได้
หัวอะไรลงไปแล้วนั่นยักษ์เยอะไปเลย ได้แล้วนะ
นั่นแหละโปรตีน
ปิดแก๊สแล้วนะ
ปิดปิดมาทางนี้เออ เด็กน้อยเล่นน้ำแต่เช้าเลย จะโกยไม่เย็นเหรอ ไปพายเรือต่อไป เดี๋ยวพอวอดจะรีบกลับรีบลงเลย เมื่อคืนน้ำแดงเลย ฝนตก ทำไม ย้ายที่เหรอ เอ้ย
แล้วหน่อยโอนตีนพวกนั้นชงมาแล้วไม่กิน
ไหนของของเด็กเนี่ยเหรอไหนไหน
ใช่นั่นแหละ
กินผมกินเอง เฮ้ย
อันดำมาเมื่อกี้มันไม่กินนะทีนี้อันอันขาวไม่กิน ใจใจเราเดินเลยเราเดินมุมมาคนเดียวหลายจ๊อก
มีสองดอกใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าหนังมันมันจะมีดอกอ้วนกับดอกแหลม
ปิ้งมันจะคู่กันปิ้งคู่กันมากันพร้อมกันด้วย
อ่าอ่าอ่า เนี่ยดอกแหลมน่าจะขาด
มัน
น่าดอกเดียวหรือไม่มันหรือไม่มันก็ไม่เต็มเสียง
อืม
หรือไม่มันน้ำก่อนหรือไม่ไม่เต็มเสียง แต่ตัวตัวแหลมมันนะ ตอนนี้ของโตต้าใช่ไหมของโตของโตโยต้านะ
ไม่ผมเกี่ยวข้างนอก
สีแดงอะไร
ใช่
โดยสีแดงใช่ไหม
โอเคมาแล้วเพลงแล้ว
สามร้อย เดี๋ยวดิ เอาหนึ่งหนึ่งสอง ไม่พร้อมกันไอ้ยาไม่พร้อมกันเลยเอาดิเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเอา หนึ่งสอง โอเคแล้วกูแล้วผมกระโดดทำไมวะ ได้ได้เวลากลับแล้วครับผม บรรยากาศโดยรวมก็ อากาศดีครับกลางคืน แต่เมื่อคืนฝนมันตกก็เลย มีการเปียกปอนนิดหน่อย แต่ตกไม่นานแป๊บเดียวก็หยุดแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปใกล้บ้านนะครับ คลิปใกล้บ้านก็ ขับรถมา แค่ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว นักท่องเที่ยวก็ พอพอได้อยู่นะก็ มีเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เขาจะไม่ ไม่เยอะจนมั่วไง เต็นท์เขาก็มีอยู่ น่าจะห้าหลังนะ แต่ผมเอาเต็นท์มาเองก็ กางเต็นท์เอง เขาคิดค่าหัวคนละสองร้อย กับข้าวอะไรแล้วทำอาหารมากินกันเองแต่ค่าเต็นท์ไม่ได้ถามเขา ก็เข้าไปดูในเพจเขาก็ได้ Backyard ไปได้เวลากลับแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม